ลูกชายทำกับข้าวให้กินวันนี้เป็น korv stroganoff เป็น ไส้กรอกสโตรกานอฟเนาะ และนี่ผลไม้ที่ได้มาจากเมืองไทยมาฝากลูกๆนะ แล้วก็ยังมี ฝรั่งกับกล้วยน้ำว้าอันกล้วยน้ำว้าเนี่ยเหลือแค่นี้เพราะลูกสาวแบ่งไปบ้างแล้วนะ แล้วก็อันนี้ มะม่วงกวนยายอ้วนทำ กลับไปเมืองไทยเมื่อกี้ยังกินไม่จุใจมั้งอาหารไทย กลับมาบ้านเนาะ ทำขนมจีนน้ำยาจ้า แล้วก็มีไข่ต้ม ผักก็แถวๆเนี้ยเท่าที่หาได้เนาะ เมื่อวันกับเมื่อวันซืนลูกชายทำอาหารฝรั่งให้กินอร่อยมากแต่ไม่ได้ลงหิวจัด ยังไงนะขอตัวไปกิน มื้อสายของน้าก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะทุกคนสวัสดีของวันพุธที่6นะตอนนี้ก็เป็นเวลาจะทุ่มครึ่งแล้วแหละ แล้วก็เป็นวันแรกนะที่น้าเนี่ยออกจากบ้านนะน้าเนี่ยมาถึงสวีเดนตั้งแต่วันที่3เมื่อวันอาทิตย์เนาะ ตั้งแต่ถึงวันที่3นะน้ายังไม่ได้ออกจากบ้านเลยสักครั้งเดียว วันนี้ออกจากบ้านครั้งแรกแล้วก็ออกไปทำงานเนาะ กลับมาทำงานอีกแล้วจ้ากลับมาทำงานเพื่อหาเงินนะจะได้ไปเมืองไทยอีก <laughs> เอ้าแถวนี้เขามีขายบ้านว่ะ เขามีป้ายติดเอาไว้อยู่ตรงนั้น ว่าเขามีขายในซอยนี้นะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ เอาวันนี้อากาศดีมากนะแต่เหมือนข้าง ท้องฟ้าเนี่ยเหมือนจะมืดๆอาจจะมีฝนตกนะ หลังจากนี้ แล้วทีเนี้ยเดือนนี้ทั้งเดือนน่ะ เหมือนเดิมจ้ะ รถไฟของน้าเนี่ยไม่วิ่งตลอดทั้งสายนะเดี๋ยวน้าเนี่ยต้องขึ้นรถเมล์ไปขึ้นรถไฟแล้วก็ไปลงที่สถานีหนึ่งแล้วก็ต่อรถเมล์ที่จะไปถึงที่ทำงานนะเป็นแบบนี้ทั้งเดือน จริงๆแล้วน่าเบื่อมากแต่ก็ทำไงได้นะ มีคนตามหลังมาเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันจ้ะ สวัสดีเช้าวันที่ 7 เดือน 7 จ้า ดูอากาศวันนี้สิ เช้าวันที่ 7 เดือน 7 ฝนตกทำกันน้าได้ ไม่ได้เอาอะไรไปซักอย่าง ไม่ได้เอาเสื้อกันฝน ไม่ได้เอา ร่ม ไม่ได้เอาอะไรเลย <laughs> มีแต่หมวกไว้กันแดดเมื่อวาน ยังดีนะเนี่ย ที่ว่าเสื้อตัวนี้มันมีหูดเนาะ มีหมวก อ่ะ เมื่อคืนงานก็ ไม่มากไม่น้อย ปวดขาหนักมากนะ แบบว่ามันปวดที่เส้นอะ เมื่อก่อนอะปวดแค่ข้างขวานะ เดี๋ยวนี้ปวดสองข้างเลย สงขาดการออกกำลังกายมันก็อย่างเงี้ยจ้ะ มันเหมือนประมาณแบบว่า อะไรนะ กระดูกทับเส้นประสาทหรืออะไรอะไรเงี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวไงใกล้จะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านไปแล้วก็ทำไก่ผัดขิงไว้กินตอนเย็น แล้วก็เดี๋ยวลูกชายได้ไว้ค่อยห่อด้วยนะ ไปทำงานวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันตอนเจอกันจ้ะ สวัสดีตอนเย็นๆจ้ะ <laughs> ไปทำงานอีกแล้ว คืนนี้คืนสุดท้ายนะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าออกกะ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะ ไปเข้าไปในเมืองเนาะ ไปฉลองครบรอบวัน แต่งงานล่วงหน้าจริงๆแล้วอ่ะ วันแต่งงานน้าเนี่ย วันที่ 11 กรกฎาคมเนาะ แต่ว่าวันที่ 11 เนี่ยน้าทำงาน แล้วก็เลยว่างั้นเราก็ไปอาทิตย์นี้เลยแล้วกัน ด้วยว่า น้าว่าง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ ถึงว่าว่างก็เถอะน้าก็ยังตอบรับนะว่าพวกเขาเขียนมาถามว่าเธอไปทำงานได้ไหมคนขาดวันเสาร์นะ นักแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกิน ที่จองโต๊ะไว้นะก็คือกินข้าวของวันศุกร์ตอนเย็นเนาะแล้วก็นอนค้างที่ในเมืองเลย โดยว่ารถไฟมันไม่วิ่งอย่างที่น้าบอกกันนะ ก็เลยขี้เกียจไป เล้าหรือกับรถเมล์ ที่เป็น ใช้แทนรถไฟจ้ะถึงว่ารถไฟไม่วิ่งเขาจะมีรถเมล์ที่แบบว่าเอามาใช้วิ่งแทนระยะที่รถไฟไม่วิ่งอะนะ แต่บางทีก็คนก็เยอะไง ก็เลยนอนที่ในเมืองเลยแล้วก็ค่อยกลับบ้านมาเช้า ตอนสายๆของวันเสาร์พอกลับถึงบ้านแล้วก็ค่อยมานอนแล้วก็ค่อยไปทำงานต่อหรืออะไรเงี้ย นะพอไปทำงานกับเอ็กตร้าอย่างเงี้ย หน้าร้อนอ่ะ เขามันก็จะได้เงินดีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะช่วงที่เป็นโควิดอ่ะเขาก็จะมี เงินกับเอ็กตร้าให้ต่างหาก นอกเหนือจากที่เราทำงานเนาะ แล้วเมื่อกลางวันนะ นอนไม่โอเคเลยอ่ะ2 วันมาแล้วนะเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานจนเมื่อกลางวันวันนี้นะเพื่อนบ้านอ่ะเขาเจาะผนังไงแล้วมันก็เสียงดังแล้วก็จะต้องเจาะแบบช่วงบ่ายๆหรืออะไรเงี้ย แทนที่เจาะเช้าไปเลย แต่ก็โทษเขาไม่ได้อ่ะเนี่ยอยู่คอนโดมันก็เป็นอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์มันก็เป็นแบบเนี้ยจ้ะเอายังไงเดี๋ยวไว้เจอกัน ถึงที่ทำงานนะจ้า อีก8 นาทีก็3 ทุ่มนะ ยังมีแดดอยู่เลยเห็นไหม ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าดีมาก ตรงนี้แถวลานจอดรถที่โรงพยาบาลนะ ตรงนู้นอ่ะเป็นทางเข้าใหญ่ แต่เดี๋ยวนะไปตึกนี้ ข้างหลัง